สวัสดีครับ สวัสดี FC บ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ทันตา พาเกษตรนะครับผม วันนี้นะครับภารกิจหลังเลิกงานนะครับผม เราก็จะมาปลูกต้นไม้นะครับต้นกล้าที่ผมถืออยู่ก็จะเป็นต้นกล้านะครับของต้นลำไยคริสตัลนะครับผม นี่ก็เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับผม ต้นโตแข็งแรงดีแล้วนะครับวันนี้เนาะทันตา พาเกษตรก็จะมาสาธิตวิธีการปลูกต้นลำไยคริสตัลกันแบบง่ายๆกันนะครับผม ไปชมกันเลยครับ เราก็จะเตรียมหลุมก่อนนะครับ เอาหลุมก็จะอยู่แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ รัศมีของหลุมก็จะอยู่ประมาณ 30-45 เซนนะครับ ความลึกก็อยู่ประมาณ20 เซนก็ได้นะครับผมแล้วแต่ต้นกล้าของเราเนาะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมต้นพันธุ์นะครับเราก็มาจะฉีกบริเวณตามเส้นของ นะครับถุงดำนะครับง่ายๆเนาะ ปลูกแบบง่ายๆไปเลยนะครับ ต้นลำไยคริสตัลเนาะ แข็งแรงแล้วนะครับ รากสวยเลยนะครับ แล้วก็วางต้นพันธุ์ลงไปเลย หันหน้าใบไปทางทิศตะวันออกนะครับอย่าลืมนะครับ ง่ายๆเนาะ เพื่อรับแสงนะครับ จากนั้นเราก็ กลบใช้ดินนะครับหน้าข้างกลบเนาะ ก็จะผมทันตา พาเกษตรก็ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานนะครับวันละ 1-2 ชั่วโมง ก็จะมาทำเกษตรใน สวนของตัวเองนะครับเราชอบอันไหนก็เอาปลูกอันนั้นเนาะ ต่อไปเราก็ใช้ จอบนะครับพรวนดินข้างๆเนาะ เป็นรัศมีรอบวงทรงพุ่มนะครับ ก็อยู่ประมาณ 45 เซนนะครับประมาณนี้นะ ตัว น้ำกระชอก เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้ ไม้นะครับ ค้ำนะครับยันเวลา ช่วงการเปลี่ยนฤดูกาลนะครับจะมีฝนตกและลมแรงเนาะ ไม้เราก็จะค้ำช่วยค้ำยันได้นะครับ ไม้ตรงนี้นะครับมันจะช่วยค้ำยันนะครับ เวลาลมแรงนะครับตรงนี้กิ่งเขาก็จะไม่โยกเนาะไม่ทำให้ ระบบรากของต้นไม้เสียหายนะครับ เสร็จเรียบร้อย ผมก็จะให้น้ำเนาะง่ายๆ ช่วงแรกๆก็การให้น้ำนะครับก็พยายามให้ทุกวันก่อนนะครับ อาทิตย์แรกเนาะ อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการปลูกต้นไม้เนาะวันนี้ก็ลำไยคริสตัลของเรานะครับ ปลูกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝากเพื่อนๆ FC นะครับ ลองหาต้นไม้ที่เราชอบเนาะต้นไม้ที่ใช่นะครับ ไปปลูกกันนะครับ เป็นต้นไม้ยืนต้นเนาะโอเคสำหรับวิธีการปลูก ต้นลำไยคริสตัลแบบง่ายๆตามสไตล์ทันตา พาเกษตรนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้นะครับง่ายๆเนาะโอเคฝากเพื่อนๆติดตามต่อครับผม ง่ายๆนะครับ ลองใช้ดูนะครับ เยี่ยมเลยบาย